ดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเกม That's Not My Neighbor นะคะ คนนี้มันไม่ใช่เพื่อนบ้านของฉันนะคะ เป็นเกมที่เห็นเหล่ายูทูบเบอร์ทุกคนหลายคน เล่นเกมนี้นะคะ ก็เห็นคิวเขาบ้างแล้วนะคะ จริงๆเขาว่าซื้อมาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่นเลยนะคะ ตอนนี้มีโอกาสได้เล่นแล้วก็เล่นกันเลยนะคะ อันนี้เป็นโหมดเหรอ เป็น Arcade Mode นะคะ The Double อ๋อ Doppelganger อ่ะ You let in don't kill you immediately but at the end of the run ก็คือ Doppelganger ที่เราปล่อยเข้าไป มันจะฆ่าเราในตอนสุดท้ายนะคะ Get the scoring at the end of the run according to your performance possibility to find and complete the Chester quiz นะอ่ะก็คือเหมือนกับแบบว่ามันจะมี Doppelganger Doppelganger ก็คือเหมือนคล้ายๆแฝดเราค่ะ แบบเป็นเหมือนเราหมดทุกอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าเราเจอกันปุ๊บ เราจะตายนะคะ คือ feeling เหมือนกับแบบเขาก็คือมามีชีวิตอยู่แทนเราอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ก็เริ่มกันเลยค่ะ มันน่าจะมีโหมดเป็นเกมอื่น เป็นโหมดอื่นด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้น่าจะต้องรออัปเดตอีกทีนึง ไปเล่นเลย อันนี้คือเขาเห็นคนอื่นแบบเล่นกันเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้เลยว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงนะคะอุ้ย เมื่อกี้มันขึ้นเป็นของดีๆนะคะ แล้วมันก็แบบช็อตเป็นอันนี้แทนงานนี้ก็คือแบบว่าจับคนที่เป็น Doppelganger นะคะ อย่างที่รู้ Doppelganger มีความสามารถในการแปลงร่างเป็นอีกคนนึงได้นะคะ แต่ก็จะไม่เหมือน 100% ประเบิดให้ตั้งใจดูให้ดีๆนะคะ นอกจากนี้อย่าลืมตรวจดูพวก checklist ในเพื่อนบ้านด้วยนะคะ อย่าพลาดแม้กระทั่ง detail เล็กๆ น้อยๆนะ เพราะไม่งั้นมันจะหมายถึงความตายของเพื่อนบ้านเรา อันนี้คือรูปทรงรูปร่างของโครงสร้างของออฟฟิศของเรานะคะ เดี๋ยวจะอธิบายว่ามันทำงานยังไง อันนี้คือ security window นะคะ ก็จะคือให้เราอะสังเกตให้ดีว่าเป็นยังไงนะ ทางด้านขวาจะเป็นโฟลเดอร์ เป็นข้อมูล Data เกี่ยวกับเพื่อนบ้านของเรานะคะ ในแต่ละชั้น ส่วนอันนี้จะเป็น checklist เกี่ยวกับก็จะเป็น checlist แบบตัวเช็คว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นช่องสำหรับรับข้อมูลของอีกฝ่ายนะคะ ถ้าเกิดรู้แล้วว่า เออ คนตรงเนี้ยไม่ใช่ doppelganger แน่นอนก็คือเข้าไปได้เลยนะคะ ก็คือเปิดปิดประตูตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเห็นแล้วว่า ใช่แน่เลยให้กด emergency button แล้วก็เรียก 3312 นะคะ ก็คือโทรหา 3312 เป็น DDD นะคะ อันนี้เป็นโทรศัพท์จะโทรหา DDD หรือว่าจะเป็นใครในห้องของอพาร์ตเมนต์ก็ได้นะคะ งานของเราค่อนข้างสำคัญมากต้อง make sure ว่าทำทุกอย่างถูกต้องทุกอย่างนะคะ <laughs> อันนี้คือเป็นเหมือนพนักงานดีเด่นนะคะ ก็คือเป็นพนักงานดีเด่นที่ คือไม่ใช่ว่าเขาแบบทำงานได้ดีเด่นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคนเดียวที่ไม่ถูกฆ่าโดย Doppelganger นะคะ ดังนั้น be like Harry นะคะ be like Henry แต่ว่าดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ โอเค คือเมื่อกี้เขารีบแปลมากก็เลยแบบ ยังไม่ทันสรุปอะไรได้เลย แต่หลักๆอย่างที่บอกก็คือ เดี๋ยวจะมี เพื่อนบ้าน ในบ้านหลังเนี้ย แบบมาผ่านตรงเรา เขาก็จะมีเอกสารมีอะไรให้เราใช่ไหมคะ แล้วเราก็ตรวจ เราสามารถหาตรวจสอบ checklist จาก Data ที่เรามีได้นะคะ แล้วถ้าเกิดเรามั่นใจว่าเขาเนี่ยคือเพื่อนบ้านของเราจริงๆ ก็ปล่อยให้เขาไปนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องกด ปุ่มฉุกเฉิน แล้วก็โทรหา DDD ก็มีเบอร์แปะไว้อยู่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะคร่าวๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานใหม่ของคุณ อันนี้คือ DDD นะคะ อย่างที่ได้ดูวิดีโอแบบแนะนำการใช้แบบ ในแต่ละวันก็จะมี list นะคะ ว่ามีใครมาเป็นแขกที่นี่บ้าง ค่ะ เมื่อกี้คือเขาพูดเร็วมากเลยนะคะ แต่หลักๆก็คือเขาเหมือนเขาย้ำเตือน ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> อีกรอบหนึ่งนะคะ คือเหมือนเมื่อกี้ DDD เนี่ยเขาก็ย้ำเตือนให้เราแบบว่าตรวจเอกสารให้ดี เอกสารเนี่ยมันจะต้องมีตราประทับของ DDD นะ แล้วก็มี expire date ก็คือวันหมดอายุ แล้วก็ให้ remind ไว้ว่าตอนนี้มันคือปี 1955 ก็คือถ้าเกิดสมมติว่า expire date มาปี 1955 เดือนกุมภาเนี่ยก็คือไม่ใช่และอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะ คือข้อมูลเร็วมากโอเค สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่อ Francis Moses นะคะ DDD 1955 อันนี้ต้องเยอะกว่านะคะ อือฮะ Entry request นะคะ ห้อง F0302 I'm resident of the building. I come from my job as a milkman. เป็นผู้อยู่อาศัยที่นี่นะคะ แล้วก็เหมือนกับบ้านนะคะ ไม่มีเวลาอันนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น checklist นะคะว่า เออเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะคะ แบบมี ID ไหม appearance เป็นยังไง entry request มีไหม มีอยู่ใน today list ไหม อันนี้นะคะ today list นะคะ ที่ดีๆอธิบายก็คือ มีอยู่ใน today list ไหม อันนี้ Francis Moses F0302 นะคะ 03 ก็น่าจะชั้น 3ป่ะ 0302 นะคะ Apartment phone number ก็คือเบอร์ของ apartment คือ 4122 นะคะ Francis Moses นะคะ อ่ะ ต้องมาเช็ค ID number อีกนะคะ Appearance นะคะ จมูกยาว คางหนา ตาดูเหนื่อยๆ ผมสั้น แล้วก็ใส่หมวกนะคะ เดี๋ยวนะ จมูกยาว คางหนา ตาดูเหนื่อยๆ ใส่หมวกนะคะ มีอีกไหม short hair ใช่ค่ะ short hair ก็ครบทุกอันอยู่นะ Francis Moses M Francis 235569 เดี๋ยวนะคะ มันต้องจดว่ะ โอเคนะคะ อันนี้จาก ID นะคะ ID ที่เช็ค ID นะฟรานเอ้ย เดี๋ยวขอไปจดจากอันนี้มาดีกว่า แล้วมาเช็ค โอ้ย จาก floor นะคะ อ่ะ ชื่อฟรานซิสนะ อันนี้ก่อนนะคะ FRNCIS นะคะ Moses 235569418995 โอเค วันปี 09 โอเค แล้วก็ อันนี้ 0302 นะคะ โอเค checklist มีทุกอย่างมีแล้วก็มีอยู่บน today list ด้วยนะคะ โอเค น่าจะผ่านนะ อ๋อ มัน perfect เลย แล้วไงต่อเอ่ย เอิม the door อ๋อโอเคค่ะอือฮึแล้วก็ ปิดประตูล็อกแบบนี้นะคะ โอเค easy peasy นะคะ คือรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องใช้เวลาแบบ คือมันไม่จำกัดเวลานะคะ ไม่กดดันดีนะ อ่ะว่าในแซวน้อย โอเค น้อง อยู่ห้องไหนลูก 0204 นะคะ 0204 ก็น่าจะอันนี้นะ อ่ะ คนนี้นะคะจดไว้ก่อน โอเค น้องมีอยู่ใน list วันนี้นะคะ Anastacha นะคะ มิกะ ELYS นะคะ 13269853442 อ่ะฮะ รหัสถูกต้อง 1985 นะคะ โอเค อันนี้ก็ถูกต้องนะ หนูอยู่ที่นี่ค่ะ ช่างมันเถอะหนูเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน ก็ประมาณนี้นะคะ รหัสถูกต้อง รูปทรงตาเหนื่อยๆมี ponytail จมูกเล็กหน้ากลมโอเคครบ มีทุกอย่างเลยค่ะ ไปลูก โอเค ไปลูก เออขอโทษทีมันนานไปใช่ไหมล่ะเฮ้ยเขาว่าเขาเก็บข้อมูลไว้ดีกว่าเผื่อแบบต้องใช้เพิ่มนะคะ โอเค เต้คนนี้นะคะ ชื่อมีอาสโตนนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คคร่าวๆก่อนนะคะ มีรหัสนะ เอ้ยไม่ใช่มี ID นะคะ เอ้ย มีโลโก้นะคะ ปีก็1978 ก็ถือว่าเลยมาได้อยู่นะคะ อันนี้เป็นคนพักอยู่ที่ อันนี้คือเขามาบอกว่า F0310 นะคะ เป็นคุณครูเพิ่งกลับบ้านโอเค ไหน มีอยู่ในรายชื่อนะคะ ชั้น 3 นะคะ 01ปะ ชื่อ มีอาสตูน โอเคค่ะ พักอยู่ที่ห้อง 0301 นะคะ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ชั้น 0301 ใช่ไหมคะ ทุกคนคะ จมูกแปลกๆค่ะ เอ้ย อันเนี้ยจมูกไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ย โอเค จมูก เดี๋ยวเขาโน้ตไว้ก่อน แม่สาวคนนี้จมูกแปลก ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ตั้งแต่ appearance แล้วนะคะ แต่เราเช็คก่อน อ่ะ มีอยู่ในนี้นะคะ เนี่ย ไม่เหมือนกัน แล้วก็ ชื่อ มีอาสโตนนะคะ 78956452511 5 เอ้ย เหมือนหมดเลยแล้วอันนี้ล่ะ อ๋อ อันนี้ที่บอกนะคะ แต่หน้าไม่เหมือนนะ คือมีทุกอย่างหมดเลยนะ แต่ว่า ถามค่ะ หน้าของฉันไม่มีปัญหาเลยเหรอคะ ฉันคิดว่าหน้าฉันก็ปกตินะคะ ไม่ปกติค่ะ ไม่ปกติ ไม่ปกติ โอเค อ๋อ 3 3 1 2 โอเค จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำงานต่อได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ คนต่อไปค่ะ สวัสดีครับ โอเคค่ะ อันนี้ 0301 เหมือนกันเลย อยู่ด้วยกันเขาเห็นอยู่นะ เอ้ย เห็นอยู่ว่าเป็นน่าจะเป็นสามีเหมือนกัน ชื่อดร W นะคะ เป็น My apartment is first floor แต่ เอ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่นะคะ third floor โอเค เดี๋ยวเราจะอ่านดูปีก่อนนะคะ ปีถูก มีตาสัญลักษณ์ ดู today list ก่อน โอเค มีนะคะ แว่นจมูก อันนี้ครบถ้วนนะ ด็อกเตอร์ W F ทอน F ทันนะคะ 25048 25048 969656214 อันนี้ถูกนะคะ ทุกอย่างถูกนะ โอเค อันนี้ก็ผ่านนะ ไม่ดูผิดปกติอะไรนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดูรูปอีกเริ่มหน่อยว่าอย่างเงี้ย โอเค น่าจะถูกเลยค่ะ ไป เอ้า เขาลืม checklist <laughs> เขาลืม checklist แต่คิดว่าเมื่อกี้ก็ถูกนะคะ นี่ไง คนนี้นี่เอง Good afternoon ค่ะ มีอาสโตนนะคะ อันนี้คือคน คือก่อนหน้านี้ตัวปลอมมา แต่เราไม่ได้เอาเข้านะคะ โอเค 7895645 25115 นะคะ มีอาสโตน โอเค ผมยาว จมูกเล็กๆ นี่จมูกเป็น small round nose นะคะ มีกระหน้าไข่คิ้วบาง ประมาณนี้เลย อันนี้ถูกต้องนะคะ เป็นคู่ มีอยู่ใน today list นะคะ โอเค ทุกอย่างถูกต้อง checklist เลย ไป ของเมื่อกี้ปิดประตูเร็วไปเบอร์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนนี้คือ ใครก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้ปี 98 198 1980 นะคะ เซลีน เซเลน ไม่แน่ใจนะ แล้วก็นามสกุล SVERCST นะคะ เลข 785613269514 นะคะ โอเค มีไฝที่ด้านขวานะคะ แต่ว่าเรามองอ่ะ มันจะเป็นด้านซ้ายนะ จมูกเล็ก ผอมคอยาวแล้วก็มีฝาแฝดนะคะ อือฮะ เราต้องตรวจอันนี้ได้ไหมอ่ะ SBERCHST นะคะ 0104 เป็นโมเดลนะคะ เป็น นางแบบ แล้วก็มีอยู่ใน checklist ด้วยนะคะ อ่าฮะ น่าจะได้นะคะ ไป เหมือนจะจับได้แค่คนเดียวเองอะ คุณนะคะ เขาไม่ขอเช็คแล้วละกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนนี้อยู่ที่ชั้น 3 ใช่ไหมคะ อันนี้แบบ make sure ก่อน โอเค thin eyebrows นะคะ thin แปลว่าคิ้วเล็กๆนะคะ โอเคนะคะ Appearance ไม่ตรง หน้าฉันเป็นยังไงเหรอคะ ฉันคิดว่าหน้าฉันก็ปกตินะคะไม่ปกติค่ะ ไม่ปกตินะคะ คือคนเนี้ยมีอาสโตนเนี่ย คือโดนปลอมแปลงหลายรอบมากเลยนะคะ <laughs> คือทำไมเหรอ คนนี้เขาปลอมแปลงง่ายเงี้ยเหรอ น่ากลัวมากเลยนะคะ กับการที่เราแบบต้องเจอแบบนี้ตลอดอะ Good afternoon สวัสดีครับ โอเค คนนี้นะคะ อัลฟนะคะคาปูชิ คล้ายๆคาปูชิโน่เปล่า1960 อีก 5 ปีนะคะ Entry request 03 0304เหรอคะ อ๋อ 0304 เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวนะ F 0304ทำไมเหมือนเขาคุ้นๆว่าเขาพูดไปแล้วเลยอะเป็น lawyer นะคะ เดี๋ยวขอดูแบบโดยพื้นฐานทั้งหมดก่อนมีตานะคะ ตาเอียงๆแบบนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่า <laughs> คือเราเริ่มจับผิด ไหนดูใหม่นะคะ ALF คาปูชินนะคะ 120548096347 นะคะ อือฮึมีตาอะไรเรียบร้อย อ่ะ ต่อมา appearance นะคะ จมูกใหญ่ใหญ่มาก หนวด ใส่แว่นตาข้างเดียว ใส่หมวกหน้ากลม แต่นี่ไม่ได้ใส่หมวกอะในนี้เขาก็ไม่ได้ใส่หมวกอะอย่างนี้ถือว่า appearance ถูกไหมอะต้องถามไปดูก่อนแล้วกันนะคะ หน้าตาของผมเหรอ เป็นเพ่อหมวกหรือเปล่า ผมลืมไว้ที่บ้านนะ โทรหาภรรยาผมก็ได้นะ อ๋อถ้าโทรหาเหรอคะ 03 อ่ะ เบอร์นะคะ 4258 เฮ้ยลืมไปเราโทรหาคนในอพาร์ตเมนต์ก็ได้นี่หว่า 4 นะคะ 2 5 แล้วก็ 8 เอือ สวัสดีค่ะ รัฟชลิน สามีของฉันไม่อยู่บ้านค่ะ หมวกเขาเหรอคะ ใช่ค่ะ เขาลืมไว้ที่นี่ งั้นก็ได้ค่ะ น่าจะใช่อยู่ โอเค อาจจะผิดเรื่อง appearance ไปนิดนึงนะคะ อาจจะ แต่คือเขาลืมหมวกไว้อะค่ะ ไม่เป็นไร หมดยัง อะทุกคนคะ เมื่อกี้คือคนนี้เลยอะ นี่มีหมวกด้วย ชื่อเอลคาปูชินครับแต่คนนี้ ชื่อตัว C มันเกินมาตัวหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยแต่คือ appearance คือเหมือนมาก เหมือนจริงๆ แถมมีหมวกแถมมาให้ด้วย เหมือนรู้ดีว่าตาหนุ่มคนนี้ ใส่หมวกตลอดเวลา <laughs> ผมไม่ใช่ doppelganger หรอกนะ ผมก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาที่มีพฤติกรรมธรรมดา แค่ผมเข้าไปก็พอ ผมก็แค่ทำธุระปกติของผมน่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ คือถ้าไม่ติดเรื่องหน้าตาค่ะ คือแบบว่า เหมือนทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆ แถมมีหมวกแถมมาให้ด้วย แต่ประเด็นคือก่อนหน้านี้เราเจอกับตัวจริงไปแล้วไงคะ เอล สวัสดีตอนกลางวัน เอ๊ะทำไมถึงมีมาแค่นี้คะ Entry ค่ะ ไม่มี อ๋อ ลืมให้ดูเฉยๆนะคะ ก็คือมี มาตรวจเช็คแบบไอ้นี่นะคะ 1974 อันนี้ปีได้อยู่นะคะ อัลเบอร์สกี้นะคะ แล้วก็พีชแมน 146512986354อันนี้ถูกต้องนะคะ ส่วนอันนี้ อัลเบอร์สกี้ พีชแมน I'm resident of ฮะ เรียบร้อย มีหนวด จมูกใหญ่นะคะ แล้วก็คางง้วนๆ คิ้วใหญ่ ครบถ้วนนะคะ ทีนี้ มีอยู่เฮ้ยมีอยู่ที่ today list ด้วยนะคะ งั้นก็ได้หมดเลย เข้าได้เลย อ้าว เหมือนเขาปิดประตูเร็วทุกที่เลยค่ะ แล้วคือเหมือนแบบเพื่อนบ้านก็ ไอ้มันที่มันตุ๊บๆอยู่บนหัวนี่คือผมหรือสมองคะ ถามก่อนเลย ถามก่อนเลย หัวผมเหรอครับ อ๋อเพราะผมตัดผมนะครับ ตัดผมก็เลยมีสมองทะลักออกมาเหรอคะ ไหนขอดูหน่อย อัลเบิร์ตสกี้พีชแมนเอ้ย อันนี้คือชื่อเหมือนเดะเอ้ย ขนาดในนี้อะกับตรงนี้มันยังไม่เหมือนกันเลยอะ อันนี้1970เหมือนกันนะคะ เออเว้ย อ่ะ อันนี้คือเหมือนกันนะคะ คือเหมือนเอาขโมยเอกสารคนเมื่อกี้มาเลยค่ะ ไม่ได้อะเตง <laughs> ไม่ได้อะ ถ้าเกิดตัดผมแล้วแบบสมองทะลักออกมาขนาดเนี้ย แล้วไม่เป็นไรอ่ะ คือไม่ใช่คนนะ อีกไหมมา วิลุงคนนี้เท่อะแบบคาวบอยสุดๆ ไหนดูซิ0303 นะคะ เพิ่งกลับมาจากช้อปปิ้งนะ Always wear a hat นะคะ ใส่หมวกเสมอ เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้เขาใส่หมวกหรือเปล่าคะเขาก็ไม่ได้ดู ใส่อยู่ โอเคนะ เบอร์นี้ก่อนชื่อแม็ก ลูอี้นะคะรัดบอยส์ 964516184611 นะคะ โอเค 1958 โอเค มีตาอะไรครบนะคะ แม็กอู แม็กลูอี้รัดบอย Resident อือฮึ แล้วก็มีอยู่ใน Today List นะคะเขาจำได้อยู่ว่าคนนี้มีอยู่ Appearance นะคะ มีหนวด อ่ะ เขาจำได้คือหน้าเอกลักษณ์มาก ดังนั้นผ่านเลยค่ะ ให้4ผ่านเลยค่ะ อ๋อ เขาก็จะบ่นทุกครั้งที่เข้าประตูนี่หว่า อะเอ้า ไม่มีเอกสารด้วยอ่ะ โอ้ขอโทษทีลืมโชว์ ID นะครับ มีอะไรผิดปกติกับ เฮ้ย ผมหน้าเหมือนกับใน ID เลยนะ เดี๋ยวเทียเรื่องก่อน เมื่อกี้คือเขากดผิดนะคะ แต่ appearance แปลกนะคะ คือเดี๋ยวนะ คนนี้อยู่ชั้นไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว <laughs> เอาอันนี้ก่อนเลย เอาอันนี้ก่อนเลย entry request ลืมโชว์ entry request จังค่ะทำไมคุณเป็นคนแบบนี้ครับ แย่ แย่แล้วค่ะทุกคน คือเขาเกิดผิด คือเขา ว่ามันต้องแย่แน่เลยอ่ะ คือเขารู้ว่าคนเนี้ยคือ doppelganger แต่เขากดผิดอ่ะ อุ้ย ทำไงดี เออเออ เออสู้ๆนะคะลุง หนูรู้ว่าลุง เออไม่ใช่ลุง อันนี้น่าจะเป็นแฝดอีกคนนึงนะคะอุ้ยเขาเซ็งมากเลยอ่ะ คือมือเขาไปโดนอะคือเขากำลังจะแบบ กดอีกอันนึงแล้วอ่ะ คือเมื่อกี้คือแบบผิดหมดเลยนะ ID ก็ไม่ยอมให้มา อีกอันนึงก็ยังไม่ยอมให้มา คือแบบไม่ได้ตั้งใจ E L E Illinois S V E R C สักทีนะคะ โอเค 845323014 956อ่ะ อันนี้ถูกต้องนะคะ อ่าฮะ โอเคจมูกประมาณนี้เนาะ <coughs> ขอเช็คอีกรอบนึง ไม่ใช่คนนี้สิ อันนี้ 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 อ่ะ จมูกเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่คนละข้างกัน โอเค จำได้ว่ามีนะคะ แบบคนแบบ สลับกันเลยพี่น้อง โอ้ย คือเขาเซ็งมาก คือเมาส์เขามันไวอะค่ะ อ่ะ ให้ไปเลยค่ะ 4,000 พกมีดไว้ด้วยนะคะ พกมีดไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ น่ากลัวมาก น่ากลัวจริงๆ พอเขาไปปล่อยไปคนนึงนะคะ แบบไม่ได้ตั้งใจ อ๋อแต่เพื่อนบ้านไม่ถูกฆ่าเลยนะคะ ได้แรงเอ เย้ โอเค โอ้ยเขาเซ็งมากเลยอะคือเขาเผลอปล่อยโดยไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ คือแบบมือไปโดนจริงๆ ไม่งั้นก็คือจะไม่โดนเลยนะคะ อย่างน้อยเพื่อนบ้านก็ไม่ถูกค่ะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง azureivyy นะคะสำหรับเกมนี้ก็ถ้าใครชอบก็สามารถไปซื้อเล่นได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในใต้ description นะคะ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากเพราะว่าเขาน่าจะมีซ้ำเขาชอบมากเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บุย